คุณผู้ชมกำลังชมรายการคนดังนั่งเคลียร์นะคุณผู้ชมวันนี้เราเคลียร์กับน้องสาวอดีตนางแบบและนักแสดงชื่อดังฟลอนมอนโกเมอรี่พูดถูกชัดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ชัดค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาช่วงเมื่อครู่นี้เราคุยกันไปแล้วถึงชีวิตนะคะไม่สมหวังเรื่องความรักแต่ก็มีลูกน้อยหอยสังนะคะรักแม่มากนะคะเราพูดกันไปแล้วเมื่อกี้น้ำตาจะหลดจะหยดจะไหลกันเลยนะคะทำไมคะในเมื่อตอนนั้นมันก็อยู่โอเคเหตุผลที่ต้องอุ้มลูกแล้วบินไปอยู่อเมริกามันคืออะไรอะฟลอน
ก็ตอนนั้นมาถามตัวเองอะค่ะอาจารย์ว่า
เออ
เราจะต้องอยู่อย่างนี้เพื่อเลี้ยงลูกต่อไปแล้วเราจะเลี้ยงถึงไหนไหว ก็เริ่มถามตัวเอง แล้วก็โดยเฉพาะเนี่ย grandpa เขาเป็น American American อยู่แล้วใช่ไหมคะฟอนก็คิดว่าในเมื่อเราเห็นคนอื่นดิ้นรนเพื่อที่จะเป็น
ใช่ค่ะ
American citizen เนี่ยคนไทยบางคนบางครั้งต้องไปอยู่ที่นู่นกี่ปีกี่ปีเพื่อให้ได้ green card ได้อะไรเงี้ยแต่เรามีสิทธิ์ตรงเนี้ยเอาเอาสิ่งเนี้ยให้ลูกทำไมเราเราไม่ทำซะเลยแล้วตอนนั้นคืออายุกำลังจะเลขสี่แล้ว ถ้าไม่ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ณตอนนั้นเนี่ยมันก็จะยิ่งช้ากันไปใหญ่ก็เลยตัดสินใจอะละพอละไปดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหมายความว่าฟรอนต์ daddy คุณพ่อของหนูเป็นอเมริกันหนูก็ได้สัญชาติอเมริกันอยู่แล้วโดยปริยาย
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ในขณะที่ลูกของหนูหนูก็ยังได้ด้วยเพราะว่าลูกของหนูได้ด้วยครึ่งหนึ่ง
คือจริงๆแล้วฟอนเป็น American citizen ที่เกิดเมืองไทยไม่เคยเหยียบสหรัฐอเมริกาเลย
ก็นั่นน่ะสิ
ก็
ใช่ไหมแต่บังเอิญมีคุณปู่อ่าคุณเรียกคุณตา
ใช่ คุณตาค่ะ
คุณตาแต่ว่าเป็นคุณปู่ของหนูอยู่ที่นู่นใช่ไหมคะหรือว่าอ๋อคุณตา
ไม่ใช่คุณตาคุณตาของลีโอนี่ค่ะพ่อของฟอน
อ่า
คือก็คือฟอนต้องพาลูกบินไปแล้วก็ไปเหยียบสหรัฐ
ค่ะ
เลยแล้วก็คือจริงๆมันก็มีงานเอกสารอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นใช่ไหมแล้วก็
ใช่ค่ะ
grandpa sponsor รับรองว่านี่คือหลาน
ใช่ประมาณนั้นนะคะ
โอเคค่ะก็เลยถือว่าหลานจะได้เรียนหนังสือที่นั่นด้วย
ใช่ค่ะ
ฟรอนต์ขาหนูคิดถูกค่ะถ้าเป็นพี่นะคะพี่ก็จะอุ้มลูกไปค่ะ
อือฮึ
จะมีกี่คนนะคะก็จะเอากันไปทั้งฝูงเลยค่ะเพราะถือว่าที่นั่นอย่างน้อยที่สุดเพื่ออนาคตของลูก
<chuckles> ใช่ค่ะ
แล้วตอนไปอยู่ที่นู่นนี่ไปอยู่กับใครล่ะคะ
ตอนแรกไปอยู่กับพี่สาวค่ะไปอยู่ได้สองเดือนแล้วก็มันเป็นเมืองเล็กมันไม่มีงานทำแล้วก็คือเรื่องมันเป็นเรื่องตลกอะค่ะไปทานข้าวร้านหนึ่งแล้วก็ไปถามน้องคนไทยตอนแรกเขาจะเลื่อนเก้าอี้แล้วเขาก็มองหน้าแล้วก็เลื่อนเก้าอี้แล้วก็มองหน้าเขาบอก
อืม
Are you Thai เราก็บอกค่ะคนไทยเขาเลยเขาก็จำได้ว่าเราเป็นใครอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยถามเขาบอกน้องมีงานให้พี่ทำไหมอะไรเงี้ยเขาบอกพี่เมืองเนี้ยมันเมืองเล็กมันไม่มีหรอกพี่ต้องไปเมืองใหญ่นู่นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ให้เบอร์มาเราก็โทรไปคุยแต่เราไม่บอกว่าเราเป็นใครเราก็บอกว่าพี่คะหนูอยากทำงานในร้านเขาบอกเด็กเสิร์ฟมันไม่มีหรอกมีแต่ในครัวบอกเราทำงานในครัวไม่เป็นเราก็พูดอย่างเงี้ยเขาบอกงั้นก็ยังไม่มีงานเพราะว่างานเด็กเสิร์ฟเนี่ยเขาแย่งกัน
อืม
เราก็เลยโอเคไม่เป็นไรเราก็กลับกลับบ้านพออีกวันหนึ่งพี่คนนั้นก็โทรมาเพราะว่าน้องที่เห็นหน้าเราอะโทรไปบอกเขาบอกว่าเมื่อกี้คุยกับใครรู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเพราะความมีชื่อเสียงก็ยังได้ได้งานทำ
น่าเห็นไหม ความมีชื่อเสียง
อือฮึ
ยามตกอับในต่างแดนก็ยังอาศัยชื่อเสียงให้คนไทยด้วยกันได้รู้จักและช่วยเหลือ
ใช่ ค่ะ
โอ้ก็เป็นอะไรที่ซาบซึ้งนะฟรอน
ค่ะใช่ค่ะ
ความเป็นคนไทยเนี่ยเขาบอกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
อือฮึค่ะ
ถ้าจิตใจเราดีและงดงามเนี่ยจะลำบากลำบนอยู่ในแผ่นดินของใครเพราะแค่เอ่ยคำว่าคนไทยด้วยกันแล้วไม่ทิ้งกันเลยอ่ะ
ใช่ค่ะพี่เจ้าของร้านน่ารักมากให้เราไปอยู่บ้านเขาก่อนหนึ่งวันแล้วก็หาที่ให้เราเช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้งานเราทำ
เนาะ ฟรอนแล้วฟรอนไปอยู่อย่างนั้นแล้วลูกตัวเองใครดู
อืม ก็แรกๆก็คือไปเช่า basement ในห้องในบ้านของคนไทยอยู่เอ่อเขาก็ช่วยดูแรกๆอะค่ะ
อ้าว ฝากลูกไว้อีก
ฝากต้องฝาก
เอาลูกไปทิ้งอีกตอนนั้นมันกี่ขวบ
อุ๊ยตอนนั้นเก้าขวบค่ะ
แล้วมันไม่ร้องไห้คิดถึงหม่ามีมันนอนกอดแม่ทุกวันไม่ใช่เหรอหรือว่าตัวเองก็ร้องไห้ซะใกล้ตายเลยสิตอนนั้นอะ
ก็ตอนคือตอนแรกอ่ะเขาให้จับจับทำงานในบาร์เป็นบาร์เทนเดอร์แล้วมันเลิกดึกพอผ่านไปไม่กี่เดือนก็จะเริ่มกระวนกระวายกระวนกระวายจนวันหนึ่งพี่ที่เป็นบาร์เทนเดอร์ค่ะเขาก็เลยบอกว่าเธอเป็นอะไรบอกหนูทำไม่ไหวแล้วหนูทำไม่ไหวจริงๆหนูหนูเป็นห่วงลูกอะไรเงี้ยให้เรากลับดึกเราบอกขอไปทำงานในร้านอาหาร
อืม สุขภาพจิตเสียหมดเลยอ่ะ
ใช่ถ้าร้านอาหารมันยังเลิกสามทุ่มมันยังโอเคยังกลับืบ้านเร็วได้แต่พอห้าทุ่มครึ่งเนี่ยเรากระวนกระวายเราอยู่ไม่สุขลูกไหนจะต้องนอนไหนจะต้องไปโรงเรียนตอนเช้าอะไรเงี้ยค่ะ
อ ม
ก็ในที่สุดก็ได้เข้ามาทำงานในในร้านอาหาร
ฟรอนค่ะวันแรกที่รู้ตัวว่าต้องไม่มีสิทธิ์นอนกับลูกเพราะต้องไปทำงานไกลอ่ะมีใช่ไหมคะ
อืม ค่ะอืม
ฟรอน
อืม
วันร้องไห้ป่ะ
ไม่ร้องอะค่ะแต่มันเป็นห่วงมันใจมันกระวนกระวายก็คิดถึงเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอยู่ทำไงอยู่ก็โทรศัพท์หาเขาเหรอหรือไง
ก็ถ้าว่างก็โทรแต่ว่าเขาเราจะรู้ว่าเราฝากเขากับใครแต่ละครั้งเนี่ยหนูฝากบางครั้งหนูก็ฝากกับที่บ้านก็กับกับป้าเขานั้นน่ะนะคะบางครั้งก็ไปฝากบ้านที่เขามีเด็กบางครั้งก็ไปฝากร้านกลางวันซึ่งมีเด็กเหมือนกันอันนั้นร้านเขาเลี้ยงในร้านเลย
ค่ะ อืม อืม
ก็มีมีคอมพิวเตอร์ให้เขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเงินทองที่ได้มาพอเลี้ยงลูกไหมคะถามจริงๆ
สบายกว่าตอนขายเสื้อผ้าเยอะค่ะ <chuckles>
โอ้ก็โอเคนะถึงแม้ค่าครองชีพที่นั่นสูงกว่าใช่ไหมคะฟรอนต์คะอันนี้คือสิ่งที่แบบพี่สาวถามหนูตรงๆนะคะแบบฉันรู้ว่าฉันไม่อยากถามเลย
ใช่ ใช่ ค่ะ อือฮึ
หนูไปอยู่ที่นั่นชีวิตหนูดีขึ้นดีกว่าไปยืนตากหน้าขายเสื้อผ้าอยู่ข้างถนน
<chuckles> ค่ะ
แต่คนไทยที่นี่เขาเม้าท์มอยกันว่าเธอไปทำอาชีพไม่ค่อยจะดีที่นั่น
อ
อืมอะไรอย่างเงี้ยเธอก็คงไปขายเหมือนกันแต่ไม่ได้ขายของคงขายอย่างอื่นมั้งเพราะเธอไม่มีจะกินไปขายอย่างอื่นเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยฟรอนต์หนูก็รู้นะคะบางคนเขาก็อย่างเงี้ยนิดนึงอยากให้ฟรอนต์พูดค่ะจริงไหมคะอธิบายหน่อย
ืม ค่ะ อืม อืมเนี่ย คือมันเป็นธรรมดาที่ไม่มีใครอยากเห็นคนอื่นดีกว่า <chuckles> นะคะแต่ถามว่าณตอนนี้นอกจากสองงานสองร้านที่ทำอยู่ตอนนี้เป็น medical interpreter ก็คือเป็นล่ามระหว่างหมอกับคนไข้นะคะก็คือคนไข้เป็นคนไทยแล้วก็หมอเป็นฝรั่งเราก็เข้าไปเป็นล่ามซึ่งเราต้องไปสอบใบแล้วก็เมื่อสอบใบได้แล้วเราก็จะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองค่ะ
อือฮึ อื
อือฮึ
อ๋อแสดงว่าหนูไปอยู่ที่โน่นตอนนี้ชีวิตหนูเปลี่ยนมากหนูไม่ได้ไปยืนตากหน้าไม่ได้อยู่ในบาร์อยู่ในร้านเหล้าแต่หนูกำลังยืนอยู่ในคลินิกหรือในโรงพยาบาลเลยเหรอคะหนูเดินเข้าไปแล้วฉกฉวยได้โอกาสดีขนาดนั้นได้ยังไงคะหนู
ด้วยค่ะใช่ มันมีสามีของพี่คนไทยที่เขาทำงานอยู่นะคะ
ไม่ใช่สามีใหม่หนูนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ขอโทษนะคะถามจริงๆตกลงไปมีผัวฝรั่งหรือเปล่าคะไม่อยากรู้จะคันปากมากเลย
<laughs> เขา อ่ะ เปลี่ยนเรื่องอีกแล้วอ่ะ
ไม่ก็อยากรู้ว่าจริงๆอ่ะ
ผัวเหรอคะ
<laughs> พูดได้เต็มปากเลยนะ
<laughs> ผัวไม่มีเวลาจะมีเพราะทำงานเต็มร้อยแล้วเวลาที่ว่างนิดเดียวก็ต้องให้ลูก
อ๋อค่ะ
ต้องให้ลูกตลอดค่ะมีคนมาจีบค่ะแต่ไม่ให้มีเวลา
เหรอคะตอนแล้วหนูแล้วหนูเอาความรู้ในเรื่องของคำพูดของหมอที่เป็นศัพท์เทคนิคแล้วมาแปลให้คนไข้คนไทยได้ยังไงคะ
จริงๆศัพท์การแพทย์ภาษาไทยง่ายกว่าภาษาอังกฤษเยอะค่ะภาษาอังกฤษเนี่ยศัพท์การแพทย์มันมาจากลาตินกับกรีกแล้วมันมันจะยากทุกวันนี้ยังรู้สึกว่าตัวเองทำงานได้ไม่เต็มร้อยเพราะว่าอยากไปเรียน
อืม
medical terminology เลยแต่ว่าถ้าเราไปเรียนอย่างนั้นเนี่ยมันจะต้องไปเรียนแบบ nurse ซึ่งเราไม่อยากเป็น nurse
พยาบาลเป็นเขาเรียกอะไรนะคะบริบาลดูแลผู้ป่วยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นประมาณผู้ช่วยพยาบาลน่ะ
ใช่ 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 ซี เอ็นเอ
ซึ่งซึ่งตอนนี้เขากำลังต้องการมากแล้วก็บางทีเขาต้องการแบบประมาณ
ใช่
psychologist ด้วยคือมีจิตวิทยาในการพูดด้วยสมมติหมอบอกว่าเออคุณป้าคนนี้คุณป้าคนนี้เป็นมะเร็งนะคะอีกสามวันจะตายแล้วเธอก็รู้ฉันเป็นคนไทยเธอจะบอกฉันยังไงคะป้าหมอบอกว่าอีกสามวันป้าตายค่ะเธอจะพูดอย่างนี้เหรอ
อืม อือฮึ อืม <laughs> โอ้ยยังไม่เคยเจอเคสอย่างนั้นเลยค่ะแต่เจอเจอเคสเคสอื่นๆหนักๆเยอะแต่พูดไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันผิดกฎ
ผิดกฎ
ของที่สหรัฐ
มันเป็นจรรยาบรรณเนาะแต่หนูก็ใช้วิธีการพูดอย่างซอฟต์ที่สุด
ใช่ค่ะใช่ ใช่ก็จริงๆแล้วในตั้งแต่เป็นล่ามมาจะได้ยินชื่อของพี่คนหนึ่งนะคะแล้วก็ชื่อชื่อที่เริ่มคนเขาเริ่มพูดกันคนไข้เริ่มพูดกันก็คือฟอน
ค่ะ
ก็คือเอ่อทุกวันนี้กลับมาอยู่เมืองไทยเนี่ยก็ยังมีโทรศัพท์มาจากต่างประเทศว่าคนไข้ไม่เอาใครเลยจะเอาเราคนเดียวเพราะฉะนั้นจะรอให้เรากลับไปอะไรเงี้ย
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด